เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่สันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคค่ะซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมทั้งเดือนการทำนายนะคะก็เป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสามารถสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะในทางโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะต้องบอกว่าในเรื่องของดวงดาวเนี่ยนะ ดาวเจ้าเรือนราศีของคุณ นะคะไปอยู่ในเรือนการงานค่ะซึ่งส้มถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะเพราะว่า จะทำให้คุณมีเรี่ยวแรงกำลัง นะคะในการที่จะพัฒนาตัวเองในการพัฒนางานอะไรแบบนี้นะค่อนข้างดีเลยค่ะ รวมถึงดาวศุกร์นะคะที่เป็นเกษตราธิบดี เล็งนะคะราศีของคุณนะเพราะฉะนั้นในเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะ ดี แต่ถ้าเป็นในเรื่องความรักอ่ะก็ต้องบอกว่า อาจจะต้องระมัดระวังหน่อย <laughs> นะคะในเรื่องความรักเนี่ยต้องบอกว่า มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนผ่านได้อะเนาะต้องบอกแบบนี้เพราะว่าดาวศุกร์มาจากเรือนวินาศของคุณก็มีแล้วมาสู่ในเรือนปัตตนีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องที่ดีจริงๆเนี่ยคือเรื่องเงิน ต้องบอกแบบนี้เลย นะคะเรื่องที่ดีจริงๆคือเรื่องการใช้เสน่ห์ไปกับในเรื่องงานเงินน่ะ อันเนี้ยต้องบอกว่าถือว่าดีมากๆนะคะเรี่ยวแรงกำลังในการทำงานเนี่ยเอาไปใช้ นะคะยิ่งขยันยิ่งรวยต้องบอกแบบนี้เลยนะคะมาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้างนะคะเริ่มจากงานก่อน ในช่วงต้นเดือนกรกฎามีงานให้ทำแน่นอนค่ะบอกเลยว่าเหนื่อย มีงานให้ชาวพิจิกทำเยอะมากๆนะคะ งานเยอะงานหนักต้องระมัดระวังการที่เราจะ ไม่รอบคอบ ขาดความรอบคอบนะคะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะ ในเรื่องของงานเนาะนะคะ หลังจากนั้นน่ะประมาณวันที่6นะคะ ต้องบอกว่า ในเรื่องของการทำงานคุณจะใช้วาจาที่ดี แล้วก็มีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่า วาจาพารวย วาจาเรียกทรัพย์ มีสาริกาลิ้นทองนะคะ งานที่เกี่ยวกับสื่อต่างๆ การพูด การสื่อสาร ทุกประเภทนะคะ พูดอ่านเขียนได้หมด ประสบความสำเร็จและได้เป็นตัวแทนได้เป็นผู้นำ บางคนอาจจะเป็นการเปิดโปรเจกต์ นะคะ เปิดโปรเจกต์หรือแบบคอนเสิร์ต <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะ อาจจะมีคอนเสิร์ต มีโชว์ตัว มีอะไรแบบนี้ นะคะ คือแบบเป็นการแสดงบนเวทีนู่นนั่นนี่เนาะ on stage แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่แบบประสบความสำเร็จมากๆนะ ขึ้นไพ่9ถ้วยอะนะคะ ในเรื่องของการโชว์ แสดง power แสดงความสามารถนะคะ โดยที่เป็นตัวคุณออกมาเลย หรือได้รับในเรื่องของรางวัลแบบนี้ก็ได้ การประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะ เดท งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ของเก่า หมอดู เครื่องราง การแพทย์ การพยาบาล อันนี้ดีมากๆ สิ่งที่ต้องระวังก็คือเวลาทำงานเยอะงานหนักระวังสุขภาพด้วย คุณอาจจะป่วยได้นะคะ ในช่วง วันที่ 10 ถึง 15 อะไรประมาณนี้เนาะ พอเวลาป่วยมันก็ต้องพักหลายวันนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ King of Swords เนี่ยค่ะ คุณอาจจะโดนกดดันจากเจ้านายที่เป็นผู้ชายหรือว่า ผิวสองสีถึงคล้ำรูปร่างอวบๆอย่างนี้เนาะ หรือว่ากดดันตัวเอง กดดันตัวเองเกินไป นะ จนเครียด งานจะต้องให้เสร็จไวๆ กดดันตัวเองมากเกิน ไม่โดนคนอื่นกดดันก็กดดันตัวเองอะ เอาง่ายๆเลย นะคะ แต่คุณจะใจเย็นขึ้นนะ ถ้าใครมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงอะ เขาจะใจเย็นกับคุณ โดยส่วนตัวคุณเองส้มมองว่า ชาวพิจิกจะค่อนข้างใจเย็นขึ้นประมาณวันที่ 20 เป็นต้นไป นะคะ มีความใจเย็นแล้วก็ ลักษณะคือ ส้มมองว่า มีความมั่นคงทางด้านจิตใจ นะคะ ได้รับการช่วยเหลือ มีดวงนารีอุปถัมภ์ นะคะ มีเกณฑ์การทำงานใดๆที่ค่อนข้างดีและใจเย็นมากขึ้น มีเกณฑ์มีความมั่นคงทางด้านจิตใจในการทำงานนะคะ วาง ขั้นตอนในการทำงานที่ดีกว่าในช่วงต้นเดือน นะคะ เป็นการ manage ที่ดี การบริหารจัดการในเรื่องของการทำงานที่ดีกว่าเดิม งานเด่นที่ทำได้ดีก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์ การเงิน การเกษตร ครูอาจารย์ ข้าราชการแบบนี้นะคะ งานที่ทำได้ดีอีกอย่างหนึ่งคืองานที่เกี่ยวข้องกับอาหารและน้ำดีมากๆนะคะ เกี่ยวกับศิลปะ ทุกแขนงนะคะ แล้วคุณก็จะลดความใจร้อนลงด้วยนะคะ แม้ว่าจะมีคนไม่โอเคกับคุณแต่คุณแบบปลดปล่อยความใจร้อนได้ นะคะ ปลดปล่อยความที่จะต้องแบบ เขาพุ่งเข้ามา มีเอฟเฟกต์กับเรา รู้สึกกับเราแบบนี้ที่ไม่ดี แล้วเราแบบปลดปล่อยอารมณ์นั้นไปเราไม่โต้ตอบ อันนี้ถือว่าดีมากๆ ใจเย็นลงกว่าเดิมเยอะนะคะ นะ ไม่ใช้ความใจร้อนในการทำงานหรือการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ส้มมองว่าคุณค่อนข้างอารมณ์ดีขึ้นมาก พออารมณ์มันดีขึ้นแบบนี้ค่ะ มันทำให้คุณมีโชค มันทำให้คุณมีโชคดีขึ้นด้วย นะคะ ส่งเสริมในเรื่องโชคลาภเลย ในเรื่องการเงินนะคะ การเงินของชาวพิจิกเนี่ย ต้นเดือนเนี่ยมีรายจ่ายเยอะเลย นะคะ แล้วก็สายเปย์ เป็นสายเปย์นะ ชอบเปย์ ยิ่งเวลาไปแบบ ไปเที่ยวแบบปาร์ตี้ hang out อะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนนะ นะคะ จะเป็นสายเปย์เลย อันนี้ต้องระวังนิดนึงเนาะ ส้มอยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการ hang out หรือว่าในเรื่องของการเดินทางในยามค่ำคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ระมัดระวังด้วยการขับรถขับราเนาะ นะคะ เมาไม่ขับ นะคะ เมาไม่ขับง่วงไม่ขับอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ มีเกณฑ์ใช้จ่ายกับเรื่องสุขภาพ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเงินเข้ามาในช่วงวันที่ 20 นะคะ วันที่ 20 มีเงินเข้ามาแน่นอน นะคะ อาจจะเป็นการเปย์เงินจ้างเงินเปย์เงินเพิ่มเติมในเรื่องของตำแหน่ง บางคนเนี่ยได้รับในเรื่องของตำแหน่งเพิ่มเติมนะคะ มีการอัปเกรดชีวิตมีตำแหน่งเพิ่ม ก็ได้เงินเพิ่มค่ะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะ ก็คือขึ้นไพ่ชาวมังกรนะคะ เขาอาจจะตั้งใจโกงเงินคุณได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ในการที่จะหุ้นส่วนหรือว่าอะไรกับใครต้องดูให้ดี มีชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลด้วยนะคะ ที่อาจจะเอาเปรียบ หรือว่าคดโกงคุณได้นะคะ อันนี้ให้ดูให้ดีนะ ดูให้ดีเลย <laughs> นะคะ ในเรื่องของสุขภาพของชาวพิจิกนะคะ สุขภาพชาวพิจิก มันจะมีอาการหลงๆลืมๆนะ เพราะว่านอนหลับพักผ่อนไม่พอหรือเปล่า นะคะ นอนไม่ค่อยพอค่ะ ป่วยได้นะ หลงๆลืมๆหรืออัลไซเมอร์ได้นะคะ นะ Justice มีเกณฑ์แบบเหมือนไปโบท็อกไปจิ้มไปศัลยกรรมเล็ก หรือมีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กๆ แต่ว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การตั้งครรภ์นะคะ สำหรับไพ่สี่เหรียญหรือไขมันพอกตามส่วนต่างๆของร่างกาย อันนี้ให้ดูให้ดีด้วยค่ะนะคะ ในเรื่องของไขมันต่างๆเนาะก็ดูแล นะคะ ในเรื่องสุขภาพตรงนี้ ในส่วนของ โชคลาภนะคะมาจาก ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงหรือเป็นเพศหญิงก็ได้เป็นรถก็ได้นะ ขึ้นรถอ่ะ ขึ้นทะเบียนรถอ่ะ2อันเลยนะคะ มาจากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ผู้หญิงอีกแล้วนะคะ เป็นทะเบียนรถนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะ ขึ้นมา2ใบเลยอะนะคะ เลขนำโชคชาวพิจิกนะคะได้1683ค่ะนะคะ1683นะคะ มาดูไพ่ Oracle กันบ้างค่ะ ไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ ไพ่ Oracle นางฟ้า บอกอะไรที่เป็นเรื่องราวของการให้กำลังใจเรื่องราวดีๆเนาะให้กับ ชาวพิจิกบ้างนะคะ มาดูกัน เขาบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สุขสมบูรณ์มากๆ เพราะว่ามันมีเรื่องของโชคลาภแล้วก็มีความรู้สึกว่าการเงินมันมั่นคง มั่งคั่งนะคะ แล้วตัวคุณนะไม่ได้ใจร้อนในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะคะ ไม่ได้ใช้เงินตามใจตัวเองเหมือนมีความรู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลา perfect timing เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันสุขสมบูรณ์ คุณรู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่แบบ มันกลายเป็นช่วงเวลาที่ในเรื่องงานเงินคุณรู้สึกว่ามันดีมากอะ เป็นช่วงเวลาสุขสมบูรณ์เลยอะ มันเป็นแบบนั้น หลายคนส้มมองว่ามันจะมีการเปลี่ยนผ่าน นะคะ transformation แน่นอน นะคะ มีการเปลี่ยนผ่านนะ ในเรื่องของไว้ของตัวเอง เปลี่ยนผ่านจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง เปลี่ยนในเรื่องของ ที่อยู่อาศัย เปลี่ยนในเรื่องความสัมพันธ์ เปลี่ยนในเรื่องของ การงาน แล้วทำให้คุณโตขึ้นน่ะ ทำให้คุณแบบรู้สึกว่าตัวเองรับผิดชอบตัวเองได้ดีขึ้น โตขึ้น หรือว่าเจองานที่มันมั่นคง อะไรแบบเนี้ย ที่เรารู้สึกว่ามันเข้ามือ มันทำได้ดี มันอาจจะยังไม่ใช่งานที่เรารักเต็มที่ แต่ว่ามันก็สร้างเงินให้เราได้อะค่ะ แบบนี้เลย นะคะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะคะ นะคะ gratitude ค่ะ ความกตัญญู นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้อง กับพ่อกับแม่อย่างเดียวเนาะ ใครที่มีบุญคุณกับเราอะ ทำดีกับเราอะ ให้ ไปทำดีกับเขา ให้กลับไป ทดแทนคุณไปทำดีกับเขา อะไรอย่างนี้นะคะ มันจะเกิดการให้ระดับไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรามาดีนะคะ ส้มก็ต้องบอกว่าให้หาเวลานะ หาเวลาไปทดแทนคุณค่ะ มันจะเป็นอะไรที่ต่อยอดทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นจริงๆ นะคะ คุณจะได้กำลังใจพลังใจ ด้วยนะคะ จริงๆนะ แล้วคุณอาจจะได้คำอวยพรด้วยทำให้ชีวิตคุณดีมากๆ forgiveness นะคะ การให้อภัยค่ะ มันทำให้คุณตัวเบาใจเบาติดปีกได้เลย นะคะ ให้อภัยแต่ไม่ต้องสุงสิงก็ได้ ให้อภัยจากใจคุณน่ะ ปล่อย ความรู้สึกหนักๆทิ้งไปอะค่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกตัวเบาใจเบาสบาย ในการเริ่มต้นอะไรที่จะไปโฟกัสสิ่งดีๆมันก็ง่ายขึ้น นะคะ รับสิ่งดีๆเข้ามาง่ายขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะ ขอให้ชาวพิจิกมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่ารวยนักเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงโหวตกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเอง